สวัสดีครับ มาติดตามผลการ qualify ของ โมโต ทู สนามที่ เก้า ครับ ที่เยอรมันกลางปีที่ซัคเซนริงครับ ก้องสมเกียรติโชว์ผลงานครับ ทุบสถิติในการซ้อมมาตั้งแต่วันศุกร์ แต่ว่าในการซ้อมช่วงเช้าวันเสาร์ครับไปพลาดล้ม ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรครับ แต่ยังไงก็ตามเวลาผ่านเข้าสู่ คิว สอง แบบอัตโนมัติ มี สี่ คนจาก คิว หนึ่ง ผ่านเข้ามาครับ มี วี เอส ติ ฟอร์เจีย ดารินบินเดอร์ แล้วก็ทางด้านของ เอเจียส ครับ นี่ครับ ก้องสมเกียรติจันทรา นักแข่งชาวไทยจาก Honda Team Asia ครับ ถือว่าทำผลงานในสนามนี้ในการซ้อมมาได้ดีเลยทีเดียวครับ สถิติยังคงเป็นของเขา ปีนี้ยังไม่สามารถที่จะไต่ไปลุ้นโพเดียมได้ ทางเจ้าตัวก็บอกว่าสนามนี้ชอบครับ หวังที่จะลุ้นโพเดียมแรกให้ได้ นี่คือเซอร์โจกาเซียครับ ผู้นำบนคะแนนสะสม และเวลาในแต่ละสนามก็ทำได้ลงตัวจริงๆครับ เซอร์โจกาเซีย ไอโอคุระครับ อดีต teammate ของก้อง ย้ายไปขี่ให้กับ เอ็ม ที Helmet เอ็ม เอส ไอ ใช้เฟรมวอสซอสคูโร่ครับ ยกผลงานขึ้นมาได้ดีจริงๆ มีลุ้นแชมป์โลกเต็มตัวครับ ไอโอคุระ นี่คือ แอรอน คาเนต แอรอนเองเริ่มต้นฤดูกาลมาดีดีครับ แต่ว่าพอผ่านมาสัก ห้าหก สนามก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ล่าสุดสนาม แปด ก็ไม่ค่อยโอเค เอาละครับ รอบ คิว สอง ออกไป qualify กันแล้ว กลุ่มนี้ออกมาครับ นี่ลอนโซโลเปสออกมาก่อน ก้องสมเกียรติจันทราออกมา ผู้บรรยายก็พูดถึงตลอดเวลาครับสำหรับก้อง ก็บอกแล้วครับว่าเป็นเจ้าของสถิติแต่ไปพลาดล้มในช่วงพักที่สอง นี่ครับ นักแข่งชาวไทย และเซอร์โจกาเซียครับ มีอีซานเกราครับไล่ตามมา เวลาที่ดีที่สุดในช่วงแรกๆครับ เป็นของดิโอโคโมเรล่า rookie ครับ แล้วหลังจากนั้นกดแถบแดงกันเพลินเลยครับ นักแข่งหลายคน ก้องสมเกียรติขี่ตามตัวของไอรอนคาเนต แต่เวลาไม่ขึ้นครับก้อง เร็วขึ้นมาเป็นโทนี่โบลิโนครับ นาที ยี่สิบสามจุดศูนย์สามเจ็ด เวลาค่อนข้างดี ไอโอคุระครับ estimate มาอันดับหนึ่ง ไปเสีย sector สุดท้ายครับ จบในรอบก่อนหน้าที่จะเข้ามา run ที่สองอยู่ในอันดับที่สอง นี่ก็เป็นทางด้าน teammate ของไอโอคุระครับ นักแข่งกลับมา เพื่อที่จะเปลี่ยนยางครับ ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนยางหลัง ก้องสมเกียรติจันทราครับ คือไม่ได้มีบทสัมภาษณ์ออกมาบอกแล้วครับว่าบาดเจ็บหรือรถแข่งไม่สมบูรณ์อะไร ต้องรอดูหลังจากที่จบการ qualify ครับ สำหรับก้อง ช่วงที่เหลือ ห้า นาที ทางตัวของนักแข่งหลายคนครับพยายาม push เต็มที่ ก้องสมเกียรติก็ออกไปก่อนครับ นี่คือไอโอกุระ โอกุระเองก็ทำเวลาไม่ได้เร็วขึ้นนะครับ สนามนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่นักแข่งหลายคนต้องปรับตัวนี่ก้องสมเกียรติครับ ไม่ได้เห็นอาการขี่แบบมั่นใจมั่นใจในวันที่สองเลย แตกต่างจากวันแรกเยอะมาก ผ่านมาตรงนี้เชเลสติโน วีเอสตีครับ กดลงไปในที ยี่สิบสองจุดเจ็ดเจ็ดแปด ยังไม่เร็วเท่าสถิติของก้อง แต่เขาก็เร็วเพียงพอที่จะขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่ง เชเล่ผ่านมาจากการ qualify ในรอบ คิว หนึ่ง นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็มีล้มไปครับ นี่เป็นเฟมินอเรเกครับ เป็นอีกคนที่เข้าไปสู่ในคลับของ ยี่สิบสอง ครับ ขึ้นมาอยู่อันดับสอง ขณะที่ก้องสมเกียรติจันทราเวลาไม่ได้เลยครับ sector หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ดีขึ้นเลย ยังไม่ทราบสาเหตุ ก็เดี๋ยวต้องมาติดตามกันดูครับ พอหมดเวลาครับ รอบสุดท้ายก้องก็ทำเวลาไม่ได้ ได้ออกสตาร์ทใน grid ที่ สิบเจ็ด แล้วครับ เป็นอีกหนึ่งครั้งที่จะต้องเหนื่อย และคนนี้ครับ เร็วที่สุดในรอบ qualify เชเลสติโน วีเอตติ เรดบูล เค ดี เอ็ม อาร์ โย ครับ นี่ครับ อันดับหนึ่ง เชเล่ครับ อันดับสอง เจคดิกสัน สาม เวนาเดเกครับ อันดับที่สี่ก็เป็นของเซนาเอเจส อันดับที่ห้าครับ มานูเอล กอนซาเลส อันดับหกเป็นโทนี่ อาโบลิโน อันดับที่เจ็ดครับ ไอโอกุระ แปด เป็นดิโอโกโมเรราครับ อันดับที่เก้า มาโกส รามิเรสครับ อันดับที่สิบ ปิดท้ายตรงนี้ใน top สิบ ด้วย อลอนโซ โลเปส นั่นก็เป็นกลุ่มของ top สิบ ครับ ส่วนมาต่อตรงนี้ครับ อันดับที่ สิบเอ็ด โจโรเบิร์ตขี่ด้วยการฝืนการบาดเจ็บครับ สิบสอง เซโจกาเซีย สิบสาม อิซันเกลรา สิบสี่ เป็นอารอนคาเนตครับ สิบห้า โบเบนครับ สิบหก ดารินมินเดอร์ ก้องสมเกียรติ push ไม่ขึ้นละครับ ไม่ว่ารอบไหนก็ตาม ได้ออกสตาร์ทใน grid ที่ สิบเจ็ด ครับสำหรับก้องสมเกียรติจันทราต่อด้วยเดนิสฟอร์เจีย เป็นอีกครั้งที่ต้องเหนื่อยครับ ปีที่แล้วสตาร์ท grid ที่ เจ็ด จบการแข่งขันในอันดับที่ สี่ นี่ก็เป็นกลุ่มหลังครับ เดนิสฟอร์เจีย สิบแปด ครับ สิบเก้า เป็นของเจาเม่มาเซีย อันดับที่ ยี่สิบ เดนิเอลมุนยอสครับ ยี่สิบสอง อายุมุซัสอ่า ยี่สิบเอ็ด อายุมุซัสกิครับ ยี่สิบสอง เป็นมาเซลช็อตเตอร์ครับ ยี่สิบสาม เจเรเมียโคบา ยี่สิบสี่ โรเบโตกาเซีย ยี่สิบห้า เป็นอาจี้ แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบหก เป็นอัลเบิร์ต อารีนาสครับ นี่เป็นกลุ่มหลังครับ มีแบร์รี่ บ a ลเตอร์ส ซอนต้า ฟันเดนกูเบิร์กครับ แล้วก็ชาบีอาติกัส รวมไปถึงเพื่อนร่วมอุดมการณ์ครับ ก็คืออเล็ก เอสกุยนั่นเอง นั่นก็เป็นสถานการณ์ในการ qualify ของ โมโต ทู ครับ วันอาทิตย์จะออกสตาร์ทกันในเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ ถ่ายทอดสดก็หลากหลายช่องทางครับ พี พี ที วี และก็ True Vision ครับ ฝากทุกท่านติดตามไว้ด้วยกับ Motorsportlives ที วี ครับ